อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่วงนะฮ์ญุลบะลาเฆาะฮ์สำหรับชาวบ้าน พบกับท่านวิทยากรครับท่านอาจารย์ฟาริดเด่นยิ่งโยชน์และกับผม อิสากนกหงส์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็คงจะต่อจากตอนที่แล้วเลยครับว่า เราจะเริ่มเข้าสู่สารฉบับที่1ของท่านอิหม่ามอาลีอิบนีอบีตอลิบอะลัยฮิสสลามนะครับ ซึ่งเนื้อหาของสารเนี่ยจะอย่างที่ผมเรียนไปแล้วในตอนที่แล้วว่าจะอยู่ในการพิมพ์ในเล่มที่2นะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะขออนุญาตอ่านสาร
ครับ
ทั้งฉบับนั้นก่อนเลยนะครับแล้วว่าคำถาม
ครับ
แต่ละคำถามก็ผมจะก็ค่อยทยอยเรียนถามอาจารย์เป็นข้อๆไปอย่างนี้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
ทางนี้ว่าก็เป็นไปได้ครับว่าบางทีเราได้รับหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วเรามาอ่าน แน่นอนถ้าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเป็นอะไรยังไงหรือใครเป็นใครเนี่ย
ครับ
บางทีเราอ่านจบไป เราก็จบแค่สารแต่บางทีเราอาจจะไม่เข้าถึงเหตุการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคในสมัยนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผมก็ขอเริ่มสารฉบับที่1เลยแล้วกันนะครับเนื้อความของสารฉบับที่1ครับ ท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามท่านได้ส่งสารฉบับนี้ถึงชาวกูฟะห์ ขณะที่ท่านอิหม่าม ได้เดินทางออกจากนครมะดีนะห์ มุ่งสู่เมืองบัสเราะห์ดังนี้ จากบ่าวผู้หนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าที่มีนามว่าอาลีอามีรุลมุมินีน ซึ่งแปลว่าประมุขแห่งมวลศรัทธาชน ถึงชาวกูฟะห์ซึ่งเคยเป็นสมาชิกแห่งกลุ่มอันซอรผู้วางรากฐานแห่งความมั่นคงต่ออิสลาม และเป็นชาวอาหรับที่สูงศักดิ์ยิ่ง หลังจากการสรรเสริญเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วและประสาทพรแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว ข้าพเจ้าจะบอกข่าวบางอย่างต่อพวกท่านเกี่ยวกับการสังหารอุสมาน และจะทำให้เรื่องราวทั้งหมดมีความชัดเจนเหมือนกับว่า พวกท่านประจักษ์ด้วยสายตาตนเอง แท้จริงประชาชนประนามอุสมาน ในสภาพที่ข้าพเจ้าเป็นบุรุษหนึ่ง จากชาวมูญาฮิรีนคือผู้อพยพที่ปรารถนาดีต่อเขา คือต่อท่านอุสมานมากเสียกว่าจะตำหนิความประพฤติของเขานั้นเสียอีกด้วยซ้ำแต่ตอลฮะและซุเบร ยังทำสิ่งที่ง่ายดายที่สุดของเขาลงไป อีกทั้งยังคิดว่าฉลาดกว่าเขาเสียอีก ส่วนไอชะห์นั้น ก็เช่นกัน มุ่งเข้ามาในสภาพที่ได้มีความโกรธเคืองเป็นอย่างยิ่ง และแสดงอาการไม่พอใจอย่างเปิดเผย ดังนั้นทำให้ประชาชนเห็นโอกาส จึงลอบสังหารเขาคืออุสมาน หลังจากนั้นประชาชนต่างให้สัตยาบันต่อข้าพเจ้า โดยข้าพเจ้าไม่ได้ร้องขอและไม่ได้ถูกบีบบังคับ แต่พวกเขาเป็นผู้ภักดี เป็นผู้ที่มีเสรีภาพและเป็นอิสระชน พวกท่านจงรู้ไว้เถิดว่า แท้จริงชาวเมืองและประชาชนที่อพยพออกจากเมืองมะดีนะห์ ต้องการจะหนีห่างจากเขาคืออุสมาน ทั้งที่เมืองนั้นเป็นถิ่นกำเนิดของพวกเขา และเมื่อใดที่ความวุ่นวายทางสังคมหรือฟิตนะห์ได้อุบัติขึ้น จงรีบเร่งไปยังผู้นำของพวกท่านเถิด และจงเร่งรีบเตรียมพร้อมต่อการญิฮาด คือสงครามอันศักดิ์สิทธิ์ กับศัตรูของพวกท่านเถิด อินชาอัลลอฮ์ หากพระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์ เนื้อหาของสารฉบับที่1ทั้งหมดก็อย่างที่จบไปครับ มีคำถามมากมายนะครับอาจารย์ครับ ผมคงจะเริ่มจาก ประโยคแรกแล้วกันนะครับว่า
ครับ
ท่านบอกว่าท่านได้ส่งสารนี้ถึงชาวกูฟะห์
ครับ
ในขณะที่ตัวท่านเองเนี่ยเดินทางออกจากเมืองมะดีนะห์ มุ่งไปสู่เมืองที่3คือเมืองบัสเราะห์
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นระหว่าง3เมืองนี้ครับ
ครับ
เท่าที่ผมทราบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบัสเราะห์และกูฟะห์เองก็อยู่ที่อิรักใช่ไหมครับ
อยู่ที่อิรักครับผมครับ กูฟาก็จะอยู่ ใกล้ๆกับที่ฝังศพของท่านคือที่เมืองนายัฟนะครับ
ครับผม
จากคำถามนี้นะครับมันก็จะต้องอ้างถึงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์สังหารท่าน คอลิฟะห์อุสมาน
ครับ
นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดเหตุการณ์นี้นะครับก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมได้รับทราบว่า ตรงนี้เนี่ยเราพูดถึงเหตุการณ์ที่ท่านอิหม่ามอาลีได้ระบุไว้ในสารฉบับที่หนึ่งของท่าน
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปเอาเหตุการณ์อื่น มาพูดเอ่ยกันขึ้นเองนะครับก็คือท่านได้เอ่ยท่านได้เขียนสารฉบับนี้เนี่ยแล้วท่านก็ได้
ครับผม
เอ่ยชื่อบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งก็แน่นอนว่า
ครับ
ในฐานะเราเป็นมุสลิมเนี่ยเราก็ให้เกียรติบรรดาซอฮาบะห์
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็จะต้องดำเนินการ พูดคุยกันไปตามข้อมูลที่ท่านอิหม่ามอาลีเนี่ยได้กล่าวถึงนะครับแต่ตัวคุณอีซาได้ถามผมเนี่ยผมก็จะ
ครับ
พยายามอธิบายเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยไปตาม ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ได้มีการบันทึกไว้ซึ่งแน่นอนว่าในการบันทึกมันก็จะมีผู้บันทึกที่เป็นนักวิชาการเนี่ยก็อาจจะมีความเอ็นเอียงไปในกลุ่มต่างๆแตกต่างกันนะครับแต่เราจะเอาทัศนะที่เป็นกลางมากที่สุดนะครับแล้วก็จะไม่ลงไปถึงรายละเอียดของ
ครับ
ที่ว่าจะกล่าวจาบจ้วงบรรดาซอฮาบะห์มากจนเกินไปนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นข้อมูลที่ว่าพวกเราชาวบ้านน่าจะได้รู้ไว้นะครับ
ครับผม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านอุสมานเนี่ยได้ถูกสังหารนะครับนี่ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกตกอกตกใจว่า เอ๊ะแล้วคอลิฟะห์ท่านที่3หลังจากท่านศาสดาเสียชีวิตเนี่ย ได้ไม่นานประมาณ25 ปีเนี่ยมีการสังหารผู้นำของโลกอิสลามแล้วหรือ
ครับ
ทั้งที่เราคิดว่าผู้นำของโลกอิสลามหลังจากนบีเนี่ยเป็นผู้นำทั้งในด้านของอาณาจักรและศาสนาจักรมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับ เราก็อาจจะไม่ย้อนกลับไปไกลนักนะครับจะย้อนกลับถึงเหตุการณ์ที่พี่น้องอาจจะเคยได้รับฟังจากรายการนี้ไปแล้วว่าภายหลังจากที่ท่านคอลิฟะห์อุมัร ถูกทำร้ายแทงจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัสเนี่ยก่อนเสียชีวิตท่านก็ได้แต่งตั้ง คณะกรรมการคัดเลือกคอลิฟะห์เนี่ยไว้6คนด้วยกันนะครับซึ่งในรายการครั้งนั้นเนี่ยผมอาจจะเอ่ยชื่อบางท่านเนี่ยพลาดไป
ครับ
นะครับก็คือจริงๆแล้วก็จะมี ท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟ
ครับ
มี ท่านอุสมานบินอัฟฟานเอง แล้วก็ท่าน ซะอัดบินอบีวักกอสนะครับซึ่งในรายการก่อนนั้นผมไปเอ่ยชื่อของท่านอบูอุบัยดะห์สลับกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านที่4ก็คือท่านอิหม่ามอะลีอิบนีอบีตอลิบ ท่านที่5คือท่านซูเบรแล้วก็ตอลฮะนะครับทั้ง6คนเนี่ยได้ประชุมปรึกษาหารือกันตามที่ คอลิฟะห์อุมัรได้ตั้งไว้โดยตั้งอับดุลลอฮ์อิบนีอุมัรซึ่งเป็นบุตรชายของท่านเองเนี่ยเป็นผู้สังเกตการณ์
ครับ
นะครับแล้วก็มีคำสั่งเพิ่มเติมเป็นลักษณะ เงื่อนไขว่าจะต้อง มีการคัดเลือกคอลิฟะห์จาก6คนเนี่ยให้ได้ภายใน3วันด้วย แล้วก็ถ้าหากว่า เสียงส่วนใหญ่ได้เลือกคนคนหนึ่งไปแล้วเป็นคอลิฟะห์เนี่ยมีคนคนหนึ่งหรือเสียงส่วนน้อยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับ มตินี้เนี่ยให้อับดุลลอฮ์อิบนีอุมัรเนี่ย สังหารคนที่ไม่เห็นด้วยนั้นถ้าหากว่ามีการคัดค้าน
หมายถึงว่า ใน6คนนี้เลือกกันเองถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับและ5คนเนี่ยใน4คนเนี่ยไปเลือกคนคนหนึ่งเป็นคอลิฟะห์
ครับ
แล้วมีอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วก็เกิดต่อต้านขึ้นมาเนี่ย
คือไม่เห็นด้วยต่อมตินั้น
ใช่ให้อนุญาตให้ฆ่าได้
อ๋อครับ
ซึ่งจริงๆเรามาวิเคราะห์ตรงนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขที่มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าในแง่ของความเป็นซอฮาบะห์ ของท่านศาสดาเนี่ยความผิดนี้ไม่สามารถที่จะถูกสังหารได้และก็อับดุลลอฮ์อิบนี อุมัรเนี่ยก็เป็นซอฮาบะห์เหมือนกันแต่ว่าในฐานะเป็นลูกของซอฮาบะห์
ครับ ครับ
ก็มี เรียกว่ามีฐานันดรหรือว่ามี เกียรติเนี่ยต่ำกว่าบรรดาชูรอทั้ง6ท่านนั้น
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยท่านอิหม่ามอาลีก็ด้วยกับความเห็นต้องการที่จะเห็นสังคมหรืออาณาจักรอิสลามเนี่ยอยู่ในความสงบเพราะว่า เมื่อท่านอุมัรเสียชีวิตเนี่ยท่านก็เป็นคอลิฟะห์มา10 ปี ตอนท่านอบูบักรก็เป็นคอลิฟะห์แค่2 ปีกับ4 เดือน ก็สองคนนี้ก็เพิ่งจะ12 ปีกับ12 ปีครึ่งเอาง่ายๆนะครับ อาณาจักรอิสลามที่ท่านศาสดาได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยยังอยู่ในภาวะอ่อนแอรอบข้างของอาณาจักรอิสลามก็ยังมีบรรดาอาณาจักรที่เข้มแข็งอยู่โดยรอบถ้าหากเรามีความขัดแย้งกันเองภายในเนี่ย มันก็จะเป็นความอ่อนแอของอาณาจักรอิสลามท่านอิหม่ามอาลีจึงตัดสินใจเข้าร่วมในการชูรอครั้งนี้ถึงแม้ว่าท่านจะไม่เห็นด้วยกับระบบระเบียบของวิธีการก็ตาม
ครับ
แล้วก็เราได้เคยคุยกันแล้วว่า ตอนที่เลือกคอลิฟะห์ท่านที่1นะครับก็มีการบอกว่าท่านศาสดา ได้ทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้ให้อุมมะห์อิสลามเนี่ยคัดเลือกกันเอง
ครับ
พอถึงท่านอบูบักรจะเสียชีวิตท่านก็เขียนคำสั่งไว้แล้วก็ให้ท่านอุสมานบันทึกว่าแต่งตั้งอุมัรเนี่ยเป็นคอลิฟะห์เพราะเกรงว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็มาครั้งที่3อุมัรก็ได้จัดตั้งระบบขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งอีกระบบหนึ่งก็คือการตั้งชูรอขึ้นมา
ครับ
ก็แสดงว่า3ครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีมาตรฐานเดียวกัน ถ้าจะเห็นว่าการที่ท่านอบูบักรได้เขียนคำสั่ง เสียไว้พินัยกรรมไว้ให้อุมัรเป็นคอลิฟะห์เนี่ย เหตุผลที่มีนักวิชาการอ้างก็คือว่าเพราะว่าท่านเกรงว่าอาณาจักรอิสลามเนี่ยจะวุ่นวาย ไม่มีการบันทึกไว้แน่นอนก็จะมีการเรียกว่า ความวุ่นวายทางการเมือง แล้วก็ทำไมท่านศาสดาซึ่งเป็นศาสดาจึงไม่ตระหนักในสิ่งเหล่านี้เล่า ทั้งที่ในสมัยท่านศาสดาก็ยิ่งอ่อนแอ เพิ่งจะเกิดมากกว่าสมัยอบูบักร
ครับ
ดังนั้นสมัยท่านอุมัรเนี่ยทำไมไม่บันทึกไปเลยว่า เป็นใครจะเป็นอาลีหรือจะเป็นอุสมานก็ว่ากันไปเลย
ครับ
หรือว่าจะทิ้งไว้โดยไม่ต้องแต่งตั้งบรรดาชูรอเหล่านี้เหมือนกับที่ศาสดาทำไว้ก็ได้ นะครับทีนี้ว่าในชูรอ6คนเนี่ยนะครับ มันก็มีข้อมูลที่เราก็อาจจะเคยคุยกันมาแล้วแต่ว่าเราอาจจะอ้างอิงตรงนี้อีกนิดนึงว่า อุสมานเนี่ยนะครับอุสมานเนี่ยก็บินอัฟฟานเนี่ยนะครับเป็น บุตรของ อุมัยยะห์ อุมัยยะห์ก็คือบิดาของฮัรซึ่งเป็นพ่อของอบูซุฟยาน
อืมครับ
ก็คือท่านอุสมานเนี่ยเป็นบานูอุมัยยะห์อย่างเต็มตัวเลย นะครับในขณะที่ซูเบรกับตัลฮะเนี่ย เป็นลูกเขยของท่านอบูบักรทั้งคู่ก็คือว่าภรรยาของท่านซูเบรเนี่ยก็เป็นพี่สาวคนโตส่วน ภรรยาของ ตัลฮะเนี่ยเป็นลูกสาวคนเล็ก
ตอนหา ครับ
นะครับ ส่วนอับดุลเราะห์มานบินอัลฟเนี่ยอยู่ในวัยใกล้เคียงกับท่านอุสมาน นะครับก็ชิงถอนตัวออกจากการเป็นแคนดิเดต แล้วก็ได้ถูกแต่งตั้งหรือว่าเรียกว่าโนมิเนตตัวเองขึ้นมาเป็นประธานของชูรอนี้ แล้วก็ไปปรึกษาหารือที่ว่า เหลือแคนดิเดตเฉพาะอุสมานกับทางอาลีแล้ว ก็ที่ว่าถ้าไปถามอุสมานอุสมานเราจะปฏิบัติเป็นคอลิฟะห์เนี่ยจะปฏิบัติตาม กิตาบุลลอฮ์ สุนนะของสองคอลิฟะห์สุนนะของท่านศาสดาแนวทางของคอลิฟะห์สองคนแรก ถ้าไปถามอิหม่ามอาลีอิหม่ามอาลีก็บอกว่ากิตาบุลลอฮ์ สุนนะของท่านศาสดาและแนวทางของฉัน
ครับ
อับดุลเราะห์มานบินอัลฟเนี่ยก็เลยจึงตัดสินใจเลือกอุสมานเป็นคอลิฟะห์ ซึ่งตอนนั้นถ้าท่านอิหม่ามอาลีเกิดการต่อต้านไม่เห็นด้วยกับมติขึ้นมาก็จะไปลงตามคำสั่งของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบที่สั่งลูกชายไว้ว่าถ้าใครไม่เห็นด้วยก็จะต้องถูกสังหาร
อืมครับ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าท่านอิหม่ามอาลีนี่กลัวการถูกสังหารจาก อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร
ครับ
เพราะว่าระดับฝีมือการรบของท่านเนี่ยก็ทราบกันดีแล้วว่าขนาดไหน นะครับแต่เพื่อความสงบสุขของอาณาจักรอิสลามท่านก็ยอมรับมตินี้อุสมานก็ขึ้นเป็นคอลิฟะห์
ครับ
ทีนี้เมื่ออุสมานขึ้นเป็นคอลิฟะห์เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายที่เราก็ได้พูดกันแล้วเหมือนกันว่า ความมั่งคั่งของอาณาจักรอิสลามมีมากขึ้นอย่างมหาศาล นะครับแล้วก็อุสมานเนี่ยได้ตั้งเมืองใหม่ๆของอาณาจักรอิสลามเนี่ยขึ้นอีกถึง12เมือง แล้วก็ให้บรรดาเจ้าเมืองเนี่ยไปปกครองซึ่งเจ้าเมืองเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนใกล้ชิดญาติพี่น้องของอุสมาน แล้วก็มีการปกครองอย่างหย่อนยาน
ครับ
อย่างเช่นผู้ปกครองที่ปกครองเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับ ก็ถึงขนาดว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ละหมาด ซูโบเนี่ย ละหมาดซุบฮีเนี่ยตอนเช้าเนี่ยไปละหมาด เกินจาก2 รอกะอัตคือละหมาดเป็น3 รอกะอัต
ครับ
นะครับที่เมืองดามัสกัสเองก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันก็บรรดาซอฮาบะห์ก็ทักท้วงว่า ทำไมละหมาดซูโบเนี่ยละหมาดซุบฮีเนี่ยไป3 รอกะอัต อิหมัมซึ่งยังเมาไม่ส่างอยู่นะครับ ก็บอกว่าจะเอาอีกรอกะอัตนึงไหม
ด้วยกับความเมา
เนี่ยก็มันก็เกิดนี่แล้วก็ ที่สำคัญคือที่เราเคยกล่าวว่า ฮากัมบินอาสซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอุสมานบินอัฟฟานเพราะอาสพ่อของฮากัมกับอัฟฟานพ่อของท่านอุสมานเนี่ยเป็นพี่กับน้อง
ครับ
ถูกในประเทศพร้อมโดยมารวานอิบนีฮากัมเนี่ย
ครับ
ออกไปอยู่นอกเมืองมะดีนะห์ แล้วก็ในสมัยอุมัรเนี่ยก็ในประเทศออกไกลจากที่เคยที่ท่านสดาเคยในประเทศอีกพอสมัยอุสมานก็นำกลับมาแล้วก็ปูนบำเหน็จรางวัลให้แล้วก็ แต่งงานลูกสาวตัวเองกับมารวานอิบนีฮากัม แล้วเราก็เคยบอกกันแล้วว่าท่านอุสมานเนี่ยเป็นคอลิฟะห์เมื่ออายุ70ปีและเป็นคอลิฟะห์อยู่12ปี
อืม
เสียชีวิตเมื่ออายุ82เนี่ย ช่วงนั้นท่านชราภาพมากก็ มารวานอิบนีฮากัมในฐานะลูกเขยเนี่ยก็จัดการเรื่องราวต่างๆของอาณาจักรอิสลามมีสแตมป์ของตัวเองก็จัดการเรื่องราวก็เกิดเรียกภาวะตึงเครียด ในอาณาจักรอิสลามขึ้นแล้วก็เป็นสาเหตุนำมาสู่ วิกฤตการณ์ที่ทำให้ท่านอุสมานเนี่ย ถูกสังหารก็คือมีบรรดาประชาชนชาวมุสลิมเนี่ย เดินทางมาจากเมืองต่างๆเนื่องจากถูก
ครับ
อาธรรมถูกกดขี่ข่มเหงจากบรรดาเจ้าเมืองที่อุสมานส่งไปปกครอง แล้วก็ร้องเรียนมาก็ไม่ได้รับการแก้ไข จากอียิปต์ก็มา จากเมืองต่างๆก็มาชุมนุมกันล้อมบ้านของท่านอุสมานไว้
ครับ
แล้วก็ต้องการที่จะให้ท่านอุสมานเนี่ยแก้ไขปัญหา แต่ท่านอุสมานก็อายุ82ปีแล้วมารวานก็ เรียกว่า ปฏิสัมพันธ์กับบรรดาผู้ประท้วงเนี่ยก็แบบรุนแรง
ครับ
เป็นคนกระโชกโฮกฮากใจร้อนแล้วก็เกิดวิกฤตการณ์กันอย่างมากมาย ซึ่งท่านอิหม่ามอาลีก็รู้แล้วก็ได้เข้าไปเตือนท่านอุสมานให้แก้ไขปัญหานี้แต่ก็ไม่ได้รับการรับฟัง ท่านก็ยังนำอาวุธชาย2คนของท่านเนี่ยไปรักษาการไว้ที่หน้าบ้านของอุสมานอีก ก็ไม่สามารถจะ ทัดทานกระแสการต่อต้านของบรรดาประชาชนได้ในที่สุดท่านอุสมานเนี่ยก็ถูกสังหาร
อืมครับ
เมื่อถูกสังหารแล้วเนี่ยประชาชนทั้งหมดซึ่งไม่ได้หมายความว่าประชาชนที่มาประท้วงนะฮะ ประชาชนที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์แล้วก็บริเวณใกล้เคียงทั้งหมดเนี่ยก็เดินทางไปหาท่านอิหม่ามอาลี เรียกร้องให้ท่านเนี่ยขึ้นรับตำแหน่งคอลิฟะห์ ซึ่งท่านก็ไม่ต้องการที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวถึงแม้ว่าท่านจะได้รับการแต่งตั้งจากท่านสดามาตั้งแต่นานแล้วแต่ว่าในวิกฤตการณ์อย่างนี้ท่านไม่ต้องการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว
ครับ
ท่านก็ปฏิเสธแต่ด้วยกับการ ยืนยันของบรรดาประชาชนเนี่ยในที่สุดท่านก็รับการไบอะห์จากบรรดา มุสลิมทั้งหมดเลยนะครับก็ แม้แต่ตัลฮาและซุเบรเนี่ยก็มาไบอะห์กับท่านอิหม่ามอาลีด้วยมาให้สัตยาบันด้วยในวันนั้นนะครับ
ในวันนั้น นะครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ขึ้นก็คือว่าท่านหญิงไอชาซึ่งเป็นภรรยาม่ายของท่านศาสดาเนี่ยแล้วก็เป็น เหมือนกับเป็นน้องภรรยาของต้นทั้งเป็นน้องภรรยาของซูเบรเป็นพี่ภรรยาต้นฮะ
ตอนหา
ก็อยู่ที่เมืองมักกะฮ์พอดี ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านอาลีกับท่านอิหม่ามอาลีกับท่านหญิงไอชาเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นนัก
ครับ
ท่านหญิงไอชาเมื่อทราบว่าท่านอิหม่ามอาลีขึ้นเป็นคอลิฟะห์เนี่ย ก็เกิดความไม่สบายใจอย่างมากทั้งที่ในขณะที่อุสมานเป็นคอลิฟะห์เนี่ยท่านหญิงไอชาก็เคยตำหนิอุสมานอย่างรุนแรงในการที่ปล่อยปละละเลยให้เรื่องราวของการปกครองเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากสมัยท่านศาสดาเนี่ยเป็นจำนวนเป็นคือหลายเรื่องมากเลย
ครับผม
ถึงขนาดที่เมื่อ ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านอุสมานเนี่ยได้ปราศัยหรือว่าคุตบะห์อยู่ในมัสยิดท่านนบีเนี่ยนะครับในเรื่องราวต่างๆเนี่ยท่านหญิงไอชาเนี่ยได้มาจากบ้านของท่านก็คือบ้านของท่านศาสดาที่อยู่ติดกับมัสยิดเลยเนี่ยแล้วก็ได้เอา ชุดของท่านศาสดาเนี่ยแล้วก็รองเท้าศาสดาเนี่ยยื่นเข้ามาในมัสยิด เป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าเนี่ยเจ้าของชุดรองเท้าเนี่ยเขายังตายไปไม่นานแล้วทำไมท่านถึงได้เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้จำนวนมากมายเหลือเกิน นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างท่านหญิงไอชากับคอลิฟะห์อุสมาน
ครับ
แต่นั่นแหละหลังจากที่คอลิฟะห์อุสมานถูกสังหารแล้วท่านอิหม่ามอาลีขึ้นเป็นคอลิฟะห์เนี่ยท่านหญิงไอชาทราบข่าวในขณะที่ท่านอยู่ที่มักกะห์เนี่ยท่านก็ตัดสินใจไม่เดินทางกลับมายังเมืองมะดีนะห์ ยังคงอยู่ที่ มักกะห์ต่อไป
มักกะ ครับ
นะครับนี่คือ สาเหตุหรือว่าเหตุการณ์คร่าวๆก่อนที่จะเกิดวิกฤตการณ์ที่ท่านอิหม่ามอาลีได้ส่งสารนี้ไป
ครับ
ให้กับ ชาวเมืองกูฟะห์นะครับ
ครับ ทีนี้ในส่วนของชาวเมืองกูฟะเนี่ยขณะนั้นเนี่ย มีความเกี่ยวข้องอย่างไรที่ว่า ทำไมท่านจึงต้องส่งให้ชาวเมืองกูฟะก่อนที่ท่านจะเดินทางไปสู่เมืองบัสเราะห์
ครับ คืออันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปในวิกฤตการณ์ตอนที่ท่านศาสดาสิ้นชีวิต
ครับ
เมื่อท่านสิ้นชีวิตเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่า ศพของท่านเนี่ยยังอยู่ที่บ้านของท่านที่ข้างมัสยิดนบวี
ครับ
ในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นทั้งชาวอันซอรและมุฮาญิรีนเนี่ยได้เดินทางไปที่ ตำบลสกีฟะห์ แล้วก็ไปประชุมต่อรองเรื่องตำแหน่งคอลิฟะห์กันฝ่ายอันซอรเขาก็อ้างว่าเขาเป็นผู้ช่วยเหลือท่านศาสดา ฝ่ายมุฮาญิรีนคือที่มาจากอพยพจากมักกะห์เนี่ยก็อ้างว่าเขาเป็นตระกูลเป็น ญาติกับท่านศาสดาเขาสมควรเป็นผู้นำ แล้วก็ชาวอันซอรเนี่ย จะเป็นที่ปรึกษา ทีนี้เมื่อตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะครับมีชาวอันซอรส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ เมื่อชาวอันซอรไม่ได้เป็นคอลิฟะห์ก็คือซะอัดบินอุบาดะห์ซึ่งเป็นหัวหน้าของชาวอันซอรเนี่ยไม่ได้เป็นคอลิฟะห์เนี่ยแล้วเนี่ย พวกเขาก็ไม่ยอมรับในการที่จะให้ท่าน ฝ่ายมุฮาญิรีนขึ้นเป็นคอลิฟะห์ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าเมื่อท่าน อุมัรเนี่ยได้ไปจับมือท่านอบูบักร
ครับ
แล้วก็เหมือนกับเป็นการให้สัตยาบันว่าให้ท่านอบูบักรเนี่ยเป็นคอลิฟะห์บรรดาที่ประชุมนั้นก็ที่เป็นฝ่ายมุฮาญิรีนเนี่ยก็เข้าไปจับมือกับ ท่านอบูบักรแล้วก็ ยกท่านขึ้นเป็นคอลิฟะห์ทันทีในขณะที่ฝ่ายอันซอรเนี่ย ไม่ได้เมื่อตนเองไม่ได้เป็นคอลิฟะห์ก็ไม่ได้ยอมรับฝ่ายมุฮัจิรินแต่ว่า
ครับ
คนชาวอันซอรเนี่ยมีความเคารพ แล้วก็ยกย่องท่านอิหม่ามอาลีอย่างมากก็ สนับสนุนท่านในการที่จะเป็นผู้นำจึงไม่ให้ไบอะห์กับฝ่ายของมุฮัจิรินนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างอิหม่ามอาลีกับพวกอันซอรแล้วพวกนี้ก็ได้อพยพไปทำไปพักพนักอาศัยทำมากินอยู่ที่เมืองกูฟะห์ในจำนวนมากท่านจึงส่งสาร อันเนี้ยไปให้กับชาวอันซอรซึ่งเสมือนว่าเป็นผู้สนับสนุนท่านเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้ว
อ๋อ
ครับ
ครับผม อาจารย์ครับเวลาเราก็ คงต้องหมดลงถึงเท่านี้ในตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมครับ
ก็เป็นน่าเสียดายครับเราจะต้องคุยเรื่องสารฉบับที่1กันต่อในตอนหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์